ก็อยากรู้ว่าใครมาวางไว้อย่างนี้ เพราะว่าเด็ก ตัวเล็กๆอ่ะมันไม่รู้อีโหน่อีเหน่อ่ะอยู่ดีๆเดินมาแล้วมาเจอระเบิดอย่างเงี้ย
อืม
ขนาดผู้ใหญ่ใช่ขนาดผู้ใหญ่ยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้มันคือระเบิดนะ แล้วลูกหนูอ่ะหนูเข้าใจนะคะ ว่าเขาอ่ะเป็นเด็กขี้สงสัยเขาเจอฝาเจออะไรเนี่ยเขาก็จะหยิบขึ้นมาดูแหละ
อืม
แต่ทีนี้เด็กอ่ะยังไม่ทันได้ได้โอกาสที่จะทิ้งระเบิดไปเลย มันก็ระเบิดแล้ว ก็มาเที่ยววันเสาร์กะวันอาทิตย์เย็นตาเขาก็จะพากลับ แต่ยังไม่ทันได้กลับก็คือเหมือน ใช่ ก็เลยเขาบอกว่าก็เขาเขียนมาในสำนวนว่าญาติไม่ติดใจเอาความใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นนะหนูใจหนูมันสลายไปหมดแล้วหนูก็ไม่รู้จะจะพูดยังไงตำรวจเขาเขียนมาอย่างนี้หนูก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องคัดค้านยังไงอะไรเพราะหนูอ่ะไม่ได้จะเรียกร้องเอาเงินเอาอะไรอยู่แล้วหนูไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าลูกหนูเสียลูกไป
แต่
แต่อยากจับอยากให้จับตัว
แล้วเข้าใจไหมคะ ใช่แต่หนูอยากให้จับตัวคนร้ายให้ได้หนูก็อยาก
ไม่ ตำรวจคนที่พูดเนี่ยเขาพูดยังไงเป็นตำรวจที่โรงพักไหนครับ
วังไซพูนค่ะ
เขาว่าไงอะ
ก็ พอวันนั้นไปแจ้งความเนาะก็เหมือนแบบว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าเนี่ยพี่พี่หนูเนี่ยเขาก็บอกว่าประมาณว่าเอ้ยให้แบบอยากให้ดำเนินคดีให้หน่อยลงไปตรวจพื้นที่ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เขามาไหม
เขา เขามาไหมอะหลังจากนั้นหนู
ลงไปดูงานดิ มา
ใช่มาวันจะเผาอะค่ะ
แต่ไม่ไม่มาไม่มาวันที่เกิดเหตุ
ไม่มีไม่มี
อืม
อ๋อแล้วเขาว่าไงเขาบอกอะไรวัยรุ่นอะไร
เป็นปกติที่วัยรุ่นจะแบบทำมันระเบิดปิงปองมันเป็นลูกใครก็ทำขึ้นมาได้อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ค่ะ
บอกเป็นเรื่องปกติตายไปคน
จะเป็นเรื่องแบบ อะไรนะเขาพูดแบบว่ามันเป็น อะไรที่ต้องเจอเหมือนแบบสัตว์อะไรวะสัจธรรมอะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาพูดประมาณเนี้ย
อืม